แต่ว่าเขาเจ้าอยู่แบบเทิงสันภูนะมันเลยแบบงามแล้วก็มีความโดดเด่นแล้วก็บริเวณอ้อมข้างที่เห็นวิวทั้งสามร้อยหกสิบองศาเนาะแต่ว่ามีข้อสงสัยเนาะว่าเฮือนอยู่รุมแล้วสิเอารถจักรลงเนาะใดหน้าที่มีแต่กินกับนอนล่ะเนาะโอ้ <laughs>
เติมยอกแน่ก็นำอมมาใต้อำเบือน
สบายดีท่านผู้ชมทุกคนที่เข้ามารับชมในตอนนี้เนาะตอนนี้ตัวอยู่ที่หมู่บ้านอาโนเนาะก็อยู่ที่เทิงสันภูเลยแหละตอนนี้นี่แต่ว่าประวัติความเป็นมาของอาโนนี่ตัวก็บ่ได้ฮู้เรื่องปานใดเด้อมีแต่ว่าสิพาทุกคนไปเยี่ยมเบิ่งหมู่บ้านของเขาเจ้าว่าเป็นจังไดแน่เนาะนี่อันนี้ก็เป็นเส้นทางสายหลักที่ว่าเราขี่รถมาแต่เส้นทางนั้นแต่ว่ายังมีหมู่บ้านหลายๆอยู่ทางนั้นพุ่นเป็นจำนวนหลายเลยอืมแต่ว่าเรื่องสำคัญที่สุดของอาโนนี่ก็คือมันทุกข์ยากเรื่องอย่างทุกคนว่าเฮาสิบ่ไปทางนั้นเนาะเพราะว่าเคยขี่รถมาแล้วข้อยคิดว่าอยู่เทิงภูแบบนี้ต้องทุกข์ยากเรื่องน้ำสังเกตเห็นตุกน้ำอยู่บริเวณทางหน้านี่เขาเจ้าอ่าได้ขนมาแล้วก็ห้ามเอาไว้หน้าเฮือนเนาะอันนี้ก็เป็นทางหนึ่งที่ว่าค่อนข้างว่างามเลยอ้ายเพิ่นมาเว้าความอยู่ที่ในห้องการบ้าน <laughs> นี่เนาะเพิ่นอาจจะมีเวียกมีงานแล้วเพิ่นก็พากันมาแบบนี้รถคันใหญ่เลยโอ้อันนี้เป็นโรงสีทุกคนขอเบิ่งได้เด้อ <laughs> โรงสีขนาดน้อยอยู่ที่บ้านของเพิ่นนี่เด็กน้อยผู้ใหญ่เขาเจ้าก็ได้มาพากันมาเบิ่งไว้แหละโอ้คล้ายๆแบบพงสาลีเลยทุกคนนี่เบิ่งมุมนี้แต่ว่าเขาเจ้าอยู่แบบเทิงสันภูน่ะมันเลยแบบงามแล้วก็มีความโดดเด่นแล้วก็บริเวณอ้อมข้างที่เห็นวิวทั้งสามร้อยหกสิบองศาเนาะอืมหมู่บ้านเขาเจ้าก็สิรูปยืนสิโนนแบบนี้รูปโนนขึ้นไปเพราะว่าเส้นทางก็ค่อนข้างว่าเป็นแบบนี้นะแล้วก็สภาพภูมิสันฐานภูมิสันฐานของเขาเจ้าก็เป็นค่อยสั้นแบบนี้เขาเจ้าเลยแบบว่าอันนี้เขาเจ้าน่าจะขุดให้มันเพียงเนาะทุกคนเนาะขุดพื้นให้มันเพียงแล้วก็ปลุกเงินอยู่บริเวณทางลุ่มนี้ส่วนเส้นทางที่ว่าเขาเจ้าสินำใช้เขาเจ้าก็ย่างขึ้นมาเทิงเอาแต่ว่ามีข้อสงสัยเนาะว่าเฮือนอยู่ลุ่มแล้วสิเอารถจักรลงเนาะใดเออเฮาก็บ่ฮู้คือกัน <laughs> เดี๋ยวสิไปเบิ่งเอาเนาะเพราะว่าเส้นทางเขาเจ้าบ่มีหรือว่าเฮือนของเขาเจ้าบ่มีอาจจะบ่มีรถจักรเนาะล่ะบ่มีรถจักรใช้ก็น่าจะบ่มีทางลงนี่นี่โอ้แต่ว่าน่าจะเป็นทางนี้นี่แหละเฮือนเขาเจ้าก็สิเป็นประมาณนี้หลังคาก็อยู่บริเวณติดตาฟังเลยย่างขึ้นไปก็ได้นี่อันนี้น่าจะมีเด็กน้อยขี้ดื้อมาขึ้นแล้วนี่ข่อยเว้าคักนี่อันนี้นี่เพราะว่ามันขึ้นได้เด้ทุกคนมันส่ำนี้นิดนึงเขาอยู่ถึงหลังคาเขาเจ้าเลยนี่ประมาณนี้เราเข้าเขาเจ้าก็ซีไว้ทางข้างนี่คล้ายคือกันเนาะส่วนหลายเราเข้าอยู่เขตนอกๆหรือว่าเขตเหนือเขาเจ้าสิแยกเนาะเพราะว่า เพราะว่าเพราะว่าอย่างกับฮู้ <laughs> ส่วนแรกเขาสิแยกแล้วก็เฮือนครัวน่าจะอยู่บริเวณทางนี้เพราะว่าเห็นทางเข้าไปทางนี้บริเวณข้างๆนั้นแล้วก็สิมีฟืนเนาะทุกคนเนาะอีกเอกลักษณ์เอกลักษณ์เลยก็ว่าได้เนาะเพราะว่าฟืนเขาเจ้าค่อนข้างว่าหลายเลยเฮ็ดมาแต่ละเฮือนแต่ละเฮือนแต่ละเฮือนก็สิมีล้อเข้าอันนี้ผู้ละอันผู้ละอันเนาะนี่อยู่ทางนี้ก็คือกันเฮือนเขาเจ้าก็สิอยู่บริเวณทางเทิงนี้แล้วก็สิมีไม้บริเวณข้างๆแล้วก็มีฟืนพร้อมเนาะนะพากันย่างต่อเนาะเพราะว่าเมื่อกี้หมูโทรมาเนาะ <laughs> นี่พากันย่างเลาะสมหมู่บ้านของเขาเจ้าทั้งหมดอยู่เทิงนี้เขาเจ้าสิเป็นชนเผ่าอาคาเด้อทุกคนเด้อที่ว่าอยู่เทิงอาโนนี่อืมนี่สิเป็นชนเผ่าอาคาทั้งหมดเลยแล้วก็ที่มีทางน้อยๆเนาะพอให้เป็นทางย่างขึ้นไปมาหาสู่กันได้นี่สิเป็นประมาณนี้หนทางลงเข้าไปหากันแล้วก็อันนี้ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้สินะเฮือนต่อเฮือนเฮือนต่อเฮือนเลยทุกคนบ่ฮู้ว่าเขาจะแบ่งดินกันจังไดเนาะแต่ว่าอยู่พี่นี่คาดว่าน่าจะในสมัยนั้นเขาเจ้าน่าจะอ่าพยากปลุกเฮือนบ่ได้ก็ปลุกหั่นน่ะหมายเอาเลยนี่โอ้มุมนี่งามๆทุกคนเลยแต่ละจุดนี่บ่แม่นธรรมดาเดี๋ยวมื้ออื่นตอนเช้าเฮาสิพาทุกคนไปถ่ายเบิ่งเนาะว่าบรรยากาศสิเป็นจังไดอันนี้เป็นบรรยากาศในตอนแลงเนาะของหมู่บ้านนี่ก็ค่อนข้างว่าสวยงามเนาะแปลกจากบ่อนอื่นเลยเป็นเอกลักษณ์ของหมู่บ้านอาโนเนาะหมู่บ้านอาโนนี่ก็เป็นหมู่บ้านชื่อดังเลยทุกคนเขาเจ้ามาเที่ยวอยู่นี่ตลอดแล้วก็สิมากางเต็นท์อยู่บริเวณทางนั้นเนาะสิเป็นเดินบินเก่าเนาะเดี๋ยวเราจะสิพาทุกคนไปเนาะแต่ว่าประวัติความเป็นมานี่น่าจะไปถามพ่อบ้านเพิ่นก่อนเพราะว่าพ่อบ้านเพิ่นยังคาเวียกอยู่ก็เลยแบบว่าบ่ได้บ่ได้เข้าไปถามเพิ่นเทื่อก็เลยออกมาก่อนสินะย่านมันสิค่ำอยู่พี่นี่สิอึดน้ำเลยทุกคนแรงๆมานะนี่เราบ่มีน้ำเลยนี่เขาจะสิมีน้ำอันนี้เป็นน้ำอาจจะเป็นน้ำห้วยเนาะเป็นชลประทานให้ให้ทุกคนเขามาตักแล้วก็มาหาบเอาเนาะตามที่เห็นเขาจะมาหาบเอาตลอดอืมทางเฮือนก็สิเป็นประมาณนี้แถวแถวนี้เขาเจ้าก็สิมาหากันตัดผม <laughs> ห้านตัดผมจำเป็นนะ <laughs> เฮือนเขาเจ้าก็สิเป็นเก่าๆเลยแล้วก็สิมีเฮือนใหม่ๆมาผสมเนาะพ่อมุมนี้เบิ่งเฮือนหลังนี้ค่อนข้างว่างามทุกคนแล้วก็หมูหลายๆเบิ่งไหม <laughs> เขาเจ้าสิเลี้ยงแล้วก็ปล่อยแบบนี้เลยอุดุดอุดุดลองเอิ้นคือหมาเบิ่งมันสิมาบ่ <laughs> มันบ่ได้แห่เด้อทุกคนหมูนี่เห็นบ่ <laughs> เขาเจ้าสิเลี้ยงอยู่บริเวณนั้นนี่นี่เลยแล้วก็อันนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นเล้าเข้าของเขาเจ้าเนาะบ่แห่เลยทุกคนมึงไหม <laughs> คือสิเลี้ยงแบบจนสิ้นละอันนี้เผื่อเป็นหมูเขาเจ้าบ่ได้เลี้ยงอยู่คอกเนาะเลี้ยงปล่อยเลี้ยงปล่อยเลยเลี้ยงคือหมาเลยเพราะว่ายามกินข้าวแล้วมันก็มากินหั้นนะมันเลยเรื่องหน้าที่มีแต่กินกับนอนละเนาะโอ้ บริเวณทางก้อนนี่เขาเจ้าก็สิมีไม้เนาะ อันนี้ อันนี้ก็ไม้คือกันโอ้โหเป็นฟืนเนาะเขาจะรักษาไว้ใน แต่งอยู่ครัวกิน นี่เฮือนสมัยใหม่ก็สิมีกระเบื้องเข้ามาผสมผสานเนาะ แต่ละมุมแต่ละบ้านนี่เสน่ห์ของมันก็สิมีแตกต่างกันทั้งหมดทุกๆบ้านเลย เพราะว่าตัวเห็นก็ยังแบบว่าเห็นแบบนี้สไตล์แต่ว่าแต่ก็ยังมักอยู่นะ ไปว่าแต่ละหมู่บ้านมันบ่ได้คือกันนะทุกคน สังเกตเบิ่งบ่ว่าสิเป็นสภาพอากาศการปลูกสร้างอาคารอหย่างต่างๆนะมันก็อาจสิมีอยู่บริเวณคล้ายๆแบบมีฟืนแบบนี้กองคือกัน นี่ เฮือนเขาเจ้านี่ส่วนหลายเขาเจ้าสิเฮ็ดอันนี้เลยแล้วก็เห็นว่าเขาเจ้าทาสีนั่นนี่นี่นะ <laughs> เขาเจ้าสิมักทาสีแบบอ้อมแอมแอมมานี่หลายเฮือนเลยค่อยเห็นสังเกตเห็นละ นี่คิดว่าอันนี้ก็น่าจะเป็นการแบ่งดินเนาะแล้วก็มีหัวตามบ้านเนาะเล็กๆน้อยๆ ทางนี้ก็ยังเป็นเฮือนแบบทรงเดิมๆอยู่ แต่ก็บ่ฮู้นะว่าทรงนี้ได้มาจากไสเฮือนหลังเฮือนแบบนี้ เฮือนแบบนี้นะบ่ฮู้ว่าเพิ่นไปเอาเอกลักษณ์มาได้ไส เพราะว่าเห็นหลายหลังอยู่เนาะ คิดว่าน่าจะได้มาจาก เวียดนามหรือบ่ซั้นก็จีนเนาะเป็นชนเผ่าอาคาที่อยู่ทางนี้นี่ บางคนเขาเจ้าสิบ่เข้าใจภาษากันในทุกคนอาคาก็มีแบบหลายภาษาคล้ายๆกันเนาะสมมุติว่าคนชนเผ่าลาวคือกัน ยกตัวอย่างประเทศไทยซะอืมมันสิมีของคนภาคใต้แล้วก็คนภาคเหนือนะเวลาภาษาเว้าเขาเจ้าก็สิต่างกัน นี่งั้นแบบนี้นี่ ค่อนข้างว่าหลายหลายหลังเนาะทุกคนเนาะ งั้นประมาณนี้ ก็ค่อนข้างว่าโอเคเด้ มันไผที่ว่าอยากมากะแนะนำเลยทุกคนเด้ออาโนนี่ก็เป็นจุดหนึ่งที่ว่าเป็นตามมาเที่ยวมาชม มาย่างเที่ยวชมหมู่บ้านเขาเจ้าแล้วก็มาเบิ่งการปลูกสร้างอาคารหรือสถาปัตยกรรมเขาเจ้า แต่ว่าชนเผ่าอาคาอยู่ที่ค่อนข้างว่าบ่ได้ใส่แบบเป็นเอกลักษณ์คือบ่อนอื่นเนาะเขาเจ้าแบบว่าสิเปียผมหั้นนะทุกคนอืม โอ้เด็กน้อยเยอะเลย หลายๆคนก็มักเตือนว่าห้ามบ่ต้องถ่ายเด็กน้อยเด้อบางทีมันก็จำเป็นเนาะเวลาเราจับมาแล้วนี่เราก็หลีกเลี่ยงบ่ได้ โอ้อยู่ใส่กระขังเสือเก่งคือกันเนาะอยู่พี่กระขังเสือเป็นคือกัน เสือเต็มเลย อืม ก็บ่ฮู้กันว่าเราตั้งใจว่าสิขึ้นไปบริเวณเดินบินได้แต่ว่าเราลงมานี่แล้วก็ เราน่าจะขึ้นไปบนอันนี้เนาะแต่ว่าบัดกลับมาก่อนเดี๋ยวจึงสิขึ้นไป อันนี้เราสิพาทุกคนมาย่างเบิ่งบริเวณทางด้านนี้ก่อน เพราะว่าหมู่บ้านนี้มันก็หลายอยู่นะ สังเกตเบิ่งแต่ละเฮือนสิมีอ่าถังน้ำแบบนี้เนาะเขาเจ้าสิเก็บน้ำไว้บริเวณหน้าเฮือนเพราะว่าน้ำค่อนข้างว่าหายากนะ ยากบ่ยากก็ฮู้แต่ว่าอยู่เทิงภูแหละทุกคนเขาเจ้าตั้งเฮือนอยู่แบบอยู่เทิงภูเลย ค่อนข้างว่าลำบากนิดนึงเนาะ อืม ทางนี้ก็ค่อนข้างว่าสวยงามเนาะแล้วก็เป็นเส้นทางอีกเส้นทางหนึ่งที่ว่าเขาเจ้ามานี่นี่นี่บนนี้ก็เป็นบอนเอาน้ำเหมือนกันหรือว่าเป็นบอนเก็บน้ำนี่แหละโอ้โหอืมเขาควายแล้วต่อเขาควายอยู่น่าจะเฮ็ดเป็นไวโซเนาะเพิ่นครัวแล้วก็ก็บ่แม่นเนาะนวัตกรรมวงจรชีวิตที่เขาเจ้าขาควายกะบางทีเขาเจ้าก็เอาไปเฮ็ดเป็นเครื่องประดับต่อคันสิเอาทิ่มก็คือว่าเสียดายสินะอืมเบิ่งอันนี้นี่ค่อนข้างว่าเป็น <laughs> เราเข้าแต่ว่าน่าจะเป็นเฮือนนำเป็นข้างขึ้นแบบบ่ยอกไม่แยกซับซ้อนกันไปนี่อันนี้อันนี้อันนี้นี่ซับซ้อนกันไปเบิดตามสันภูพื้นที่ค่อนข้างก็มีน้อยเนาะแต่ก็เฮ็ดแบบนี้แหละไปทางนี้กับทางเทิงนี่ก็สิเป็นภูผาป่าไม้เนาะค่อนข้างว่าอุดมสมบูรณ์ดีอยู่เขาเจ้าสิรักษาสภาพแวดล้อมได้ดีเนาะแต่ว่าเสียดายก็คือเขาเจ้าบ้านเขาเจ้าน่าจะอยากเปื้อนๆหน่อยนึงเนาะมีประเภทขี้เหงื่อหลายหน่อยนึงแต่ก็พอได้เนาะคันว่ากำจัดเรื่องขี้เหงื่อออกได้นี่ perfect เลยหมู่บ้านนี่ค่อนข้างว่าน่าสนใจเลยอ่าสิมีทางขึ้นไปถึงพุ่นบ่เนาะอืมคันบ่มีเฮาก็สิย่างกลับเลยทางลุ่มพุ่นเนาะนี่หมู่บ้านเฮือนเขาเจ้าเป็นประมาณนี้ไปเลยเด้อาศัยอยู่ตามสันภูบางเฮือนก็สิเป็นแบบเป็นเฮือนก่อแน่เนาะบางเฮือนก็มีก่อแน่มีไม้แน่ผสมผสานกันมึงเป็นตู้เพิ่นโคตรแข็งแรงทุกคนนี่เอาฟืนเอาอย่างเต็มลังแล้วก็ค่อยๆย่างผู้หญิงชนเผ่าอาคาเนาะแต่ว่าบางทีเราก็บ่กล้าถ่ายเพิ่นบางทีเพิ่นก็บ่ฮู้จักเราแล้วก็เราถ่ายเพิ่นแล้วเพิ่นก็อยากฮ้ายคือคลิปก่อนๆหน้านี้เนาะ <laughs> เอาเดี๋ยวเราสิพาทุกคนขึ้นไปบริเวณทางเทิงพุ่นเนาะเดี๋ยวหาทางขึ้นก่อนอู้เมืองมุมนี้ก็งามเลยทุกคนสิเห็นแบบว่าเฮือนเขาเจ้าตามนี่เลยภาพมุมสูงทุกคนงามแฮงอโนนะคันว่าบ่มีโดรนนี่บ่ปานใดคันว่ามีโดรนขึ้นมาแล้วก็ภาพมุมสูงปู้สุดแจ่มเดี๋ยวใกล้ไปช่วงเวลาตะเวนใกล้สิตกดินเดี๋ยวตัวสิถ่ายบินโดรนให้ทุกคนเบิ่งนำกันเนาะเพราะว่าคลิปก่อนนี่ก็บินโดรนแล้วแต่ว่าตะเวนยังบ่ทันตกดินเทื่อนะเดี๋ยวสุดนี้ก็ตกดินแล้วก็อาจจะถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะมาเมื่อกี้เฮาว่าสิขึ้นไปเทิงนี่เฮาเดี๋ยวเฮาสิขึ้นไปลองเบิ่งเนาะว่าสิเป็นจังไดย่างไปตามหมู่บ้านเขาเจ้าอืมโอ้โหหมูตัวใหญ่คือเก่าทุกคนเบิ่งคนกับหมูซ้ำกันเลย <laughs> หมูอุดๆอยู่หน้าบ้านเลยมันก็บ่ได้หนีไปไสนะทุกคนเนาะเพราะว่ามันได้กินข้าวอยู่นี่เดี๋ยวตัวสิค่อยๆขึ้นเด้อขึ้นไว้หลายเดียวสิหอบแล้วก็ว่าบ่เป็นถ้อยเป็นคำทุกคนอาจสิบ่เข้าใจ คักจะได้ทุกคนเนาะสลัมสลัมหน่อยนึงคล้ายๆพงสาลีเลยคันว่าทุกคนอยากรู้ว่าพงสาลีเป็นยังไงกะไปติดตามตัวเก่าเนาะสองเก่าๆเอาอันนี้เป็นทางขึ้นเฮือนเขาเจ้าบ่จัก <laughs> ซอดซอดออกพุ่นบ่ไอ้ซอดออกเดินนั้นบ่ทางนี้ซอดออกเดินนั้นบ่ได้เนาะ <laughs> ค่อยๆย่างเอาเป้าหมายเราก็คือซอดออกหม่องเดินที่ว่ามีโลซิงซ่าเนาะแล้วก็คิดว่าตอนแรกผู้ใหญ่เขาเจ้าน่าจะไปเตะบานอยู่หั่นแหละทุกคนอยากเห็นตัวเตะบานบ่ <laughs> เดี๋ยวสิไปรอมึงซะบ่เนาะนี่อันนี้กันทางไปแต่ละเฮือนแต่ละเฮือนแต่คิดว่าน่าจะได้วนแบบนี้ได้ไปโอ้แห่งวนมาแห่งงามทุกคนเด้นี่เฮือนแบบตัวนี้นี่นะเป็นเฮือนแบบทรงเก่าเก่าแล้วกะเขาเจ้าแบบรู้สึกว่ามันเริ่มเพแล้วเริ่มอยู่บ่ได้ละนี่แบบนี้เห็นบ่เนาะบ่เห็นเนาะไก่โพดอืมโอ้งามงามงามทุกคนเด้ใครอยากลองมาอาโนกับมาเด้อทุกคนเด้อฮับฮองบ่ผิดหวังแน่นอนแต่ว่าเส้นทางค่อนข้างว่าลำบากนิดนึงนี่เป็นยังนี่ทุกคนวะสินเอือบเนาะอย่าเข้าไปในเฮือนเขาเจ้าอยู่ยันเขาให้กันเลย <laughs> บ่กล้าเข้าไป <laughs> บ่ฮู้ว่าทางในเฮือนเขาเจ้าสิมีหยังแหน่เพราะว่ามันน่าสนใจนะเพราะว่าเฮือนเขาเจ้ามันเป็นแบบนี้นี่โอ้ตะเวนใกล้สิตกดินแล้วทุกคนเด้ยเดี๋ยวสิค่อยๆย่างไปเนาะแต่ว่าดุนนี่เขาเอาไว้เฮือนพ่อบ้านเพิ่นอยู่เขาบ่ได้เอามานำย้อนแสงเด้อทุกคนเด้ออย่าเฝ้าจมเด้อก้มหน้านิดนึงก่อน <laughs> นี่แบบค่อยๆซอกแซกซอกแซกซอกแซกนะอันนี้เราก็มาปะนี่อีกคล้ายๆคันไดเลยทุกคนซัดมาทางนี้แล้วก็ซัดทางนี้แล้วก็ซัดทางนี้แล้วก็ซัดทางนี้ถึงพี่ยังมีรถจักร <laughs> นี่พอดีโลซิงซ่าเลยทุกคนเด้มันซีเมนต์อย่างป่านนี้นะเขาสิขึ้นไปยังไงวะนี่ <laughs> เดี๋ยวสิไปทางนี้นี่เขาเจ้ากระซีดเป็นเก็บบนเก็บน้ำฝนพร้อมนี่นี่เอาไว้ใส่ยามจำเป็นเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าน้ำอยู่ที่มันอึดแห้งคันเขาเจ้าอยู่ต่ำลำห้วยก็สิมีน้ำใส่อยู่แต่ว่าอันนี้เพิ่นแบบว่าอาศัยอยู่ทางเทิงนี่ก็บ่ค่อยมีอย่างเนาะ อันนี้ก็น่าจะเป็นห้องน้ำฝนที่เขาเจ้าเฮ็ดไว้ระบายฮอดแล้วโลซิงซ่าสุดยอดหลายมาแล้วนะมันต้องซอดออกนี้จุดนี้เป็นจุดที่ว่าเป็นน่าจะเป็นบริเวณเดินบินเก่านะทุกคนเนาะนี่นักกีฬามาเต็มเลยนี่เบิ่งมุมนี้สุดยอดหลายโลซิงซานั่นนี่เขาจะตัดเลยทุกคนเด้อนี่เสื้อกับบ่แม่นเสื้อแท้เลยทุกคนเป็นหากอันนี้เห็นบ่เป็นหากเป็นหากไหมชนเผ่าอาคาซิมีโลซิงซ่านะทุกคนเนาะเป็นช่วงบุญเทศกาลโอ้ยอยากมาช่วงบุญเทศกาลเขาเจ้าขนาดว่าสิเป็นยังไงเนี่ยอยากมาลองขี่โลซิงซ่านี่ลองเบิ่งแต่ก็เสียวๆเด้ทุกคน สมมุติว่าเสือกนี่สมมุติว่ามันขาดปิ้วไปวุ้นเลยเด้ <laughs> แต่เขาเจ้าก็น่าจะมั่นใจในการมัดเสื้อของเขาเจ้าค่อนข้างว่าแน่นหนาหลายแล้วเนาะโอ้ขึ้นฮอดขึ้นฮอดอยู่บ้านขนาดเห็นแล้วนี่พากันมาแล้วกะเตะบานอยู่นี่แบ่งทีมกันเตะบ่แม่นอย่างใดนี่ช่วงนี้เขาจะเป็นช่วงที่ว่าเขาเจ้าท่าคนถ้าคนมาแล้วจึงเตะเข้ามาแล้วก็เขาก็สิเบิ่งหน้าเขาในนึงแปลกๆเนาะ <laughs> อยากเตะน้ำเขาอยู่แต่บ่ฮู้จักเขา <laughs> แต่ขั้นไปขอเตะเขาก็คือสิบ่ว่าหยังดอกขออนุญาตเด้อทุกคนเด้ออยู่พี่นี่ขออนุญาตเว้าอันนี้ขออนุญาตล่ะอยู่พี่ผู้หญิงนี่เขาเจ้าสิแบบ แก้เสื้อเลยนะเขาเจ้าสิบ่เขาเจ้าสิเปื่อยโตเลยแต่ว่าเฮาก็พยายามปิ่นกล้องหนีซื่อๆผู้หญิงส่วนหลายสิเป็นไวสลานะทุกคนเนาะเขาเจ้าสิแบบบ่นุ่งเสื้อเลยนะ <laughs> ก็ฮู้กันว่าเพิ่นเป็นหยังแบบอยู่ที่เขาเจ้าสิแบบว่าธรรมดาธรรมดาบ่แต่ว่าเวลาข้อยเห็นแล้วข้อยแบบว่าต้องหาหนีพึบๆเลยนะบ่ลึงบ่ลึงอืมโคตรดื้อหน่อยดื้อดื้อผู้หญิงเนี่ยนะบ่แม่นผู้ชายเด้ออืมพากันมาเบิ่งเนาะหมู่บ้านค่อนข้างว่าคักเลยอยู่เทิงพี่ก็น่าจะเป็นหมู่บ้านใหม่เนาะทุกคนเนาะเขาเจ้ามาอยู่เทิงพี่แต่ปกตินี่เขาเจ้าสิกางเต็นท์อยู่บริเวณลานโตตัวที่เราผ่านมาแหละแต่ว่าอ่าในในช่วงนี้ข่อยก็มามาคนเดียวเนี่ยสิเลยนะก็เลยแบบว่าขอนอนนำพ่อบ้านเพิ่นเอาซะคันเวลาสิไปเวลาสิไปนอนคนเดียวก็เสียวๆเนาะคือไปภูโทสุดนี้เฮาแฮงมาต่างถิ่นเนี่ย <laughs> เอิ้นเอิ้นเอาลูกกันนี่ เห็นบ่โอ้ยต้องได้หันหนีหน่อยหนึ่งเห็นบ่ทุกคนเพิ่นสิเปิดเสื้อแบบ <laughs> บ่บ่อายเลยนะหรือว่าทุกคนนั้นนั้นวะขอโทษขออภัยด้วยครับท่านที่อันนั้นนะอือหือเพิ่นคือสิแบบซินแต่เฮาบ่ซิน <laughs> ต้องได้หันก้อนหนีกล้องหนีตลอดยานผิดกฎ YouTube เนี่ยกับปานนั้นต้องได้ถ่ายระวังระวังหน่อยนึงนะทุกคนเนาะโอ้อันนี้น่าจะเป็นนาอ่างเก็บน้ำกับเจ้าเพราะว่าคือเฮาเว้าแหละอยู่เทิงนี้อึดน้ำเพิ่นน่าจะมีอ่างเก็บน้ำแบบนี้ไว้แต่ว่าน้ำก็น่าจะมืดแล้วเนาะคันบ่มืดเพิ่นก็คือสิบ่อันนั้นแหละอ๋อโตเพิ่นต่อท่อเอาไปใส่อยู่ในบ้านอยู่ลุมพุ่นเนาะเพิ่นสิต่อท่อตัวนี้ไปแล้วก็เฮ็ดเป็นหัวแจกเนาะแต่ว่าบ่ฮู้เวลาเพิ่นเอาน้ำเพิ่นสิเอามาแต่ไสหรือว่าเอาน้ำฝนบ่หรือว่าเอาอิหยังเนาะแทงเก็บน้ำค่อนข้างว่าใหญ่อยู่เนาะคิดว่าน่าจะใช้ใช้ได้แต่ว่ายามแล้งๆแล้วนี่พอบ้านว่าน้ำบ่ค่อยออก <laughs> ปัญหาหลักๆก็คือน้ำนี่แหละอยู่หมู่บ้านนี่สิมีนกคำว่าหลายเลยเดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งเนาะมันมีจุดหนึ่งนะเห็นเขาเจ้าไปหาบน้ำมาตลอดแต่บ่ฮู้ว่าอยู่จุดใดเฮาย่างอ้อมบ้านแล้วก็ยังบ่เห็นเทื่อน่าจะอยู่บริเวณทางเฮาเข้ามาแหละเดี๋ยวสิไปเอารถก่อนเนาะเอารถแล้วก็สิย่างไปเบิ่งว่าอยู่บริเวณนั้นเขาไปเอาน้ำจังไดอืมอึดแฮงอยู่พี่นี่พวกไก่พวกเป็ดก็เลี้ยงปล่อยซะเลยบ่มีคอกเลย <laughs> บ่ฮู้ว่าเป็ดไผไก่ไผแหละโอ้ทุกคนไปเบิ่งรถทันไหมเขาจะเอาแขมมาเต็มเลยอยู่พี่นี่เอาไปแขมนี่เวลาเอาไปขายเขาเจ้าขายได้ดีเลยได้ขายได้หมดเลยคะแนนแต่ว่าไปซอกมาเพราะว่าฟอยยูกวดทุกคนเนาะก็ตามที่เห็นแหละเขาใส่ไปแล้วก็มันก็ค่อยๆเหียนออกเหียนออกนะแล้วสุดท้ายมันก็มืดมืดแล้วก็ได้ซื้อใหม่มันเลยแบบว่าเป็นสินค้าสิ้นเปลืองนิดนึงอืมน้อยก็สิยืนงงๆนิดนึงพยายามบ่ทายละแต่มันก็ถึงฮอดนี่แขมเป็นรถเลยรถเลยสินค้าหลักๆของเขาเจ้านี่อ้อมไปอ้อมมาเขาก็มาฮอดเฮือนในบ้านอีกแล้วเนาะเดี๋ยวสิ <laughs> เอารถแล้วก็ลองสิขี่รถไปลินทางนั้นมือก่อนแล้วจึงสิปิดคลิปข้างหลังเนาะนี่เงินพ่อบ้านเพิ่นปิดแล้วนี่เฮาสิพาทุกคนมาเบิ่งบริเวณด้านนี้ของหมู่บ้านเนาะเพราะว่าขี้ค้านย่างละ <laughs> <laughs> รู้สึกว่าแห้งยาวแห้งยาวก็เลยว่าพากันเอารถมาแล้วซะมาถ่ายทุกคนได้เบิ่งอีกสิถ่ายให้มันทั่วหมู่บ้านเลยเนาะอยากให้ทุกคนเบิ่งคลิปเดียวจบเลยให้มันเห็นทุกหมู่ทุกแจทุกมุมของหมู่บ้านอาโนเลย <laughs> เพื่อให้ทุกคนอยากมานำเนาะเดี๋ยวแรงๆจังหน่อยให้ตะเวนใกล้สิตกก่อนแล้วจึงสิไปอยู่บริเวณทางเทิงนั่นแล้วก็สิไปถ่ายภาพมุมสูงเนาะบ่ฮู้สิทันบ่นี่ทางนี้โอ้โหคักอยู่เด้เดี๋ยวเราสิไปบริเวณทางนี้เนาะเด็กน้อยหลายเลยไปอัดกันโอ้ผ่านขายเครื่องขายเครื่องแห้งแต่เราบ่ฮู้ซะว่าเราขี่รถมานี่มันทางสิตันบ่ <laughs> คือคืนเอาแรงมาแล้วอ้าวทางตันวะ <laughs> ผมมีทางออกไปพุ่นอ่ะโอ้โหได้กลับคืนแล้วซั่นทำอีทว่าเพิ่นอาบน้ำอยู่ซ้ายเพิ่นไปเอาน้ำอยู่ไสอยู่นี่ทุกคนเด้อยู่หลังบ้านพ่อบ้านนี่ซื่อๆนี่ทำอีทเราคิดว่าเพิ่นไปอาบน้ำอยู่ไสมื้อนี้เราก็สิมาอาบน้ำอยู่นี่แหละทุกคนนี่น้ำบ่ออกละอยู่นี่นะจะแน่มีสำนีนี่แหละแต่ก็พอได้อาบเนาะเดี๋ยวเราสิขึ้นไปเทิงก่อนละกะกะว่าแรงๆสิบินโดรนเนาะนี่เนาะเราขึ้นมาบริเวณบนเก่าอีกละข้อยคิดว่าบริเวณนี่แหละเป็นบริเวณที่ว่าวิวงามที่สุดนี่ตาตะเวนใกล้สิตกดินแล้วกะเราจึงสิเอาภาพมุมสูงให้ทุกคนเบิ่งเนาะเอามาแวะเบิ่งเตะบานอยู่เทิงดอยคิดสภาพบ่ออกเลยคันบานมันลงหลุมบ่ได้สิเกิดหยังขึ้น <laughs> ขนาดสมัยนี้ได้ไปเก็บมาพุ่นละต้องได้ท่าเบิ่งอยู่ว่าเป็นจังไดแต่ละคนนี่บ่มีผู้ตุ้ยเลยพี่หุ่นดีเบิดอืมเซ็ตเซ็ตเซ็ต <laughs> ที่เป็นประมาณนี้แหละเตะบานอยู่ทางเทิงนี่โอ้ยผมมีฟ้าวอีกได้อยู่นี่ <laughs> อุ้ย <laughs> มันอยู่เซ็ตโอ้ยลง
เจ้าเบลียหรือสาแหมบาเบลียเหมือนลาเกยอง
บานตกปราบซุ่มกันไปเอาบาน <laughs> ไผเสียสองทีม ปราบซุ่มกันอีกเทื่อนึง <laughs> ต้องมีเป็นคู่ สองทีมต้องเป็นคนละคน อันนี้เป็นคนที่เสียด้วยทุกคนเลย <laughs> อันนี้ <laughs> อันนี้น่าจะเป็นผู้นี้เป็นคนที่แพ้ปรับซุ่มแพ้แล้วก็ ต้องได้ไปเก็บน้ำผู้นั้น <laughs> ต้องไปเป็นคู่เนาะไปสองคนพอมันเลิกแฮงไปซอก
กำหมูอีทั่วยืมแขวง เมื่อแรงย่อยห้ำยังดีแน่ รงอมมองเรียงเล่าอากาแฮมออรตายลาสกาตรเลย เด่นเปยอรยอเด่นขาด สราแฮมรังลำดังแฮมเปลดองอุรเกเนอรตายเด่นเบอ สรเองบาสรเมื่อมลุน เบือนบือเปลวก้นน้ำอมมาปากมองมอนยีตากีจูปาล เรื่องแฮมโอ้ยบาแตงแนว อำเกยลงก้นน้ำอมลาจูสางจูสาบรมบาเอแฮม อันตรเนมก้นโรคเหมือนตาย ฮรลอเติมจีครอสรลายจีกายดีแล้วแหมแก้วกุนกรา สัญญาอากีหากแม่น เสียงแคนโอจีครอกัน